สวัสดีครับผม P10X จาก TRUTH Weekly ครับผมอัปเดตข่าวสารเกม eSport ประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้มีอะไรไปบ้างไปดูกันครับ PUBG Nation ครับหรือการแข่งขันชิงแชมป์โลกใกล้เข้ามาแล้วครับผมวันที่ 16 สัปดาห์หน้านี้ ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่อย่างมากกับวงการ e-sport ประเทศไทย กับการแข่งขัน PUBG Nation Cup หรือการแข่งขันประเภททีมชาติ โดยในครั้งนี้นะครับผมเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันก็ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองครับ สถานที่ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้จะจัดที่ True Icon Hall ไอคอนสยามนั่นเอง โดยมี 16 ทีมจาก 16 ประเทศเข้าประชันสนามเดือด และแน่นอนครับผมมีตัวแทนทีมประเทศไทยด้วยนั่นเอง โดยผู้เล่นไทยนะครับผมจะประกอบด้วย Nourinz Puuchiwz J4nku2of และ Ezqelusia จาก MiTH ครับ อย่าลืมไปเชียร์ทีมไทยกันได้นะครับผม 16 มิถุนายนนี้นะครับผมหรือสัปดาห์หน้านั่นเอง สามารถเข้าร่วมงานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผมแฟนๆเกม PUBG อย่าได้พลาดครับผม ไปรับชมกันได้ครับผมเป็นสักขีพยานให้กับทีมตัวแทนประเทศไทยครับ TRUTH ครับผมพลิกโฉม rebrand ใหม่เปิดตัว 4 Key Activities ครับผมมุ่งเข้าสู่ตลาด Influencer และ eSport อย่างเต็มตัวครับ นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ TRUTH Company นะครับผมที่อาจจะรู้จักกันในนามของ TRUTH Esports นั่นเอง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมคำว่า TRUTH Esports จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของ TRUTH Company โดยรวมนะครับผมและก็เปิดตัวทีมใหม่ๆ รายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ TRUTH Esports นะครับผมจะเป็นทีมที่มุ่งเน้นการผลิตคอนเทนต์แวดวงการ eSport ทั้งในไทยและต่างประเทศครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกม Dota 2 Valorant PUBG ครับผม TRUTH Labels นะครับผมที่จะเป็นทีมมุ่งเน้นการจัดการและพัฒนาเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ภายใต้สังกัด TRUTH นั่นเองนะครับผมซึ่งก็นำร่องมาด้วย Kero Gaming นะครับผม BC Gaming 94 Gaming และก็ BU Girl Channel ครับ TRUTH Tournament นะครับผมที่จะเป็นทีมในการจัดการแข่งขัน e-sport โดยเฉพาะ และก็ TRUTH Agency ครับผมที่จะเป็นทีมคอยพัฒนาแผนการตลาดและโอกาสทางการค้าในระดับ B2B ครับบอกได้เลยว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ TRUTH Company เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นแล้วติดตามพวกเขาไว้ดีๆนะครับผมซึ่งแน่นอนครับรายการนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าการ rebrand นี่แหละครับ The International หรือ TI ปีนี้นะครับผมเอาใจสาวก Southeast Asia เป็นพิเศษเพราะว่าจัดที่สิงคโปร์ครับผม แถมวันจัดการแข่งขันดันไปตรงกับคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์เลยครับ เรียกได้ว่าพระเจ้าเกเบนทรงมาโปรดเหล่าซีโดโตกันอย่างมากกับการยกเวทีการแข่งขัน The International ที่เป็นเวทีการแข่งขัน Dota 2 ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาประชันกันที่ประเทศสิงคโปร์บ้านเรานี่เองครับ นับได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของเกม Dota 2 ที่จะเข้าเจาะตลาดการแข่งขันใน Southeast Asia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราไม่ได้เห็นรายการ major ใหญ่ๆใน Southeast Asia ที่มีการจัดออฟไลน์รอบนี้ครับผมมาเป็นงานใหญ่เลย และประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจกับงาน The International ปีนี้นะครับผม ดันไปจัดชนกับคอนเสิร์ต Justin Bieber นะครับ โดย The International นะครับผมจะมีกำหนดการจัดการแข่งขันในวันที่ 25-30 ตุลาคมนะครับผม ส่วนคอนเสิร์ต Justin Bieber นะครับผม Live in Singapore จะจัดในวันที่ 25 ตุลาคมครับผม เรียกได้ว่าถ้าใครที่เป็นแฟนเกม Dota 2 และเป็นแฟนคลับ Justin Bieber แล้วสามารถที่จะจัดทริปไปดูทั้ง 2 รายการได้แน่นอนครับผม ลองจัดทริปกันดูดีๆนะครับผม สิงคโปร์ไม่ไกลครับผม ใครที่เป็นแฟน Dota 2 อย่าพลาดครับ งานใหญ่ขนาดนี้ ปฏิภาณกับทีม Los Angeles ครับผมสามารถเอาชนะคว้าแชมป์รายการ Kickoff Clash ของเกม Overwatch ไปได้อย่างสวยงามครับ
From PATIPHAN on the back, the big grab from Hanbin, the nade on top, but the Gladiators are just tearing them apart! Can't do it, the Gladiators have done it! With a victorious roar, the Gladiators extinguish the Fuel's flame and secure the Kickoff Clash title. A 4-0.
ข่าวดีสำหรับผู้ติดตามเกม Overwatch นะครับและนักกีฬา e-sport ประเทศไทยในต่างแดน รอบนี้นะครับผมสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นกับตัวปฏิภาณนะครับผมอดีตผู้เล่นเกม Valorant จากทีม X10 Kid ที่หลังจากสร้างผลงานในเวทีระดับโลกได้อย่างโดดเด่น เจ้าตัวนะครับผมได้ย้ายกลับไปเล่นเกม Overwatch ครับและได้เข้าร่วมทีมใน Overwatch League อย่าง Los Angeles Gladiators ที่เป็นทีมอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ครับ และถือว่าเป็นดีลที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเมื่อทีม Los Angeles Gladiators สามารถเอาชนะทีม Dallas Fuel ไปได้ 4-0 ครับผมสำหรับใครที่คุ้นชื่อทีม Dallas Fuel นะครับผมทีมนี้ก็คือทีมที่เคยมีอดีตผู้เล่นจากประเทศไทยเหมือนกันนั่นคือมิกกี้นั่นเองครับ เรียกได้ว่านี่คือยุคทองของนักกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ สามารถสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นอย่างต่อเนื่องจริงๆ ยังไงก็เอาใจช่วยปฏิภาณและเส้นทางในการแข่งขันของเขาในอนาคตครับ และนี่แหละครับผมก็คือ TRUTH Weekly ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมถ้าใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารวงการ e-sport ประเทศไทยและต่างประเทศแล้วก็ฝากกดติดตามโซเชียลมีเดียของเราไว้ด้วยนะครับผมทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผม PCFX ขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีครับ